ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Muayliz Style แล้วนะคะ วันนี้ก็กลับมาทำรีวิวอีกแล้วนะคะ เห็นไม่มีสีลิปบนปากนี้ก็ไม่ต้องคิดเป็นอย่างอื่นเลยค่ะว่าจะรีวิวอะไรวันนี้ก็มารีวิวลิปสติกอีกแล้วค่ะ แพ็กเกจน่ารักปุ๊กปิ๊กอย่างนี้ก็เป็นลิปของ Oh My Tint นะคะ อ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน นี่นะคะน่ารักเล็กๆ พกพาง่ายสะดวกสะดวก แล้วก็แพ็กเกจใหม่ของเขานั้นน่ารักมากเลยค่ะ แต่เสียดายที่หมวยไม่ได้มาครบ สิบห้า สีนะคะ เพราะเขามีทั้งหมด สิบห้า สีนะ แต่ตอนที่หมวยไปซื้ออ่ะ มันเหลือแค่นี้จริงๆ เพราะว่าเขาลดราคาอยู่เหลือที่แท่งละ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ วันนี้ก็เลยหยิบมาเป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด เบอร์ สิบ นะคะ แล้วก็ สิบสาม สิบห้า นะคะ อาจจะไม่ใช่เบอร์ที่คนเขารีวิวแล้วแบบสวยจึ้ง แต่หมวยก็คิดว่าสีพวกนี้ก็น่าจะสวยไม่แพ้กันนะคะ เลยหยิบมารีวิวให้เพื่อนๆดูนั่นเอง สีของเขาน่าจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ แพ็กเกจของเขาน่ารักมาก แล้วก็สำหรับตัวนี้มันเป็นแพ็กเกจใหม่จากรุ่นเดิม หมวยก็คิดว่าใครหลายๆคนที่ดูตอนนี้ก็น่าจะเคยใช้ของ Oh My Tint ตัวแพ็กเกจเก่านะคะ ก็คือสีเขาก็ทำออกมาเยอะมาก ช่วงนั้นขายดีมาก แล้วก็ฮอตฮิตมากๆเลยนะ จะมาดูว่าตัวนี้เขาแบบพัฒนาสูตรแล้วก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นนั้น จะเป็นยังไงนะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ ไปต่อกันที่เบอร์ ศูนย์สี่ กันเลยค่ะ ถัดมาเบอร์ ศูนย์เจ็ด นะคะ เบอร์ ศูนย์สิบ ค่ะ อุ้ย เบอร์ สิบ นะคะ เบอร์ ศูนย์สิบ เฮ้ย อยากจะบ้าตาย ถัดมาค่ะ เป็นเบอร์ สิบสาม นะคะ เบอร์สุดท้ายนะคะ เบอร์ สิบห้า นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ หก สีที่หมวยรีวิวไปนั้นก็ จะประมาณนี้นะคะสำหรับความรู้สึกที่หมวยใช้ไปเนาะคือหมวยจำความรู้สึกเดิมที่ใช้รุ่นเดิมของเขาไม่ได้แล้วนะคะ แต่ตัวนี้ให้ความชุ่มชื้นริมฝีปากได้ดีมากๆเลยนะคะ ไม่แห้งแล้วก็เกลี่ยได้ง่ายมากๆ แต่หมวยไม่ชอบตรงนึงคือเขาแอบมีกลิ่นฉุนนิดนึงนะคะ แบบ เหมือน มันมีกลิ่นอะแต่ถามว่าไม่ใช่กลิ่นที่เหม็นนะคะ ความรู้สึกหมวยคือมันหอมเกินไป เออ มันก็เลยแบบออกไปทางโทนฉุนนิดนิดเตะจมูกหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่สีของเขานั้นก็สวยนะคะ ทุกคนจากที่หมวยรีวิว แล้วก็ลองทาทั้งหกสีนั้นน่ะก็สวยแทบทุกสีเลยนะ แล้วคิดดูสิว่าสีที่หมวยไม่ได้มารีวิวอะมันจะสวยแค่ไหนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบลิปรุ่นนี้นะคะ ก็ไปสอยมาใช้กันได้ราคาถูกมาก เก้าสิบเก้า บาทเองนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ที่เพื่อนๆดูมานะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือถ้าอยากติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์และให้กำลังใจหมวยได้นะคะ รับรองว่าอ่านทุกคอมเมนต์เลย แล้วก็จะมาตอบทุกคำถามที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาเลยนะคะ ทุกคลิปอะหมวยตั้งใจทำมากๆเลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย